สไตล์ที่ใช่ จังหวะที่ชอบ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเมลเอิญอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะ ไปเรียนหนังสือเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะแต่งตัวแล้วก็ให้เพื่อนแบบว่า พูดถึงการแต่งตัวของเรานะคะว่าเป็นยังไง แต่ว่าจะเป็นชุดไหนเนี่ยก็รอติดตามกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการเรียนเดิมนะคะ เรียนเสร็จนะคะ เราก็มานั่งทำงานกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ซื้อของมากินค่ะ นี่คือสาเหตุของการที่เรายังไม่ใส่เสื้อนะคะ เพราะว่ากลัวมันเปื้อนค่ะ อันนี้เราก็เรียนเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ลงมานะคะ มีคอนเสิร์ตค่ะ ก็เลยแวะถ่ายแล้วก็เอามาให้ทุกคนดูค่ะ จะบอกว่าเสียงดังมากค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรานะคะก็ได้ไปแวะเข้าห้องน้ำเปลี่ยนชุดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่เราแต่งมานะคะ ที่เราเลือกมาค่ะ แต่ก่อนจะไปนะคะ ขอแวะเข้าเซเว่นพาเพื่อนซื้อ หาลิปสติกก่อนค่ะ คือเพื่อนหา มาหลายเซเว่นมาก แต่ว่าหาไม่เจอค่ะ
เพื่อนตามหาลิปอยู่ ไหนอะ ทั้งสอง แอนสอนเราว่าให้ถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อน เอา ซื้อ ไม่มีอะไรกล่องไม่มันอยู่โซนอื่นป่ะ ไม่แต่ว่าเมื่อกี้มันเป็นโซนยากันยุงนะ ไม่น่ามีแต่ใช่ไหมไม่อันนี้มันจะเป็น
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับเพื่อนกำลังเดินทางไปอะค่ะ เรานะคะจะให้เพื่อนนะคะ มาพูดเกี่ยวกับการแต่งตัวของเราว่า อันนี้นะคะมันดูเป็นยังไง
ก็วันนี้ ก็ดีนะเสื้อผ้าก็เข้ากับกางเกงดี มันดู match กันอะแล้วก็เสื้อก็ มีความเนื้อผ้าค่อนข้างที่ดีเลย แล้วก็มันยังไงอะมันก็เข้ากับทรงผมในวันนี้เลยอะเออเราจัดเต็มมาวันนี้
ลายสวยไหม
สวยเลิศ
ผ้าดีบางไหม
เลิศมาก
เราลุกอะดูเรียบง่ายอะหรือ
เรียบง่ายดียกเว้นรองเท้า
ขอโทษทีค่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยน โอเค เดี๋ยวเราก็เดินทางไปยังที่จุดหมายกันเลยค่ะ
เออบ๊ายบาย
รอรถอยู่ วันนี้นะคะเราก็แค่มาเที่ยวมาเดินเล่นหาของกินแถวอนุสาวรีย์นะคะ และนี่นะคะคือชุดที่เราแมทตอนแรกค่ะ แต่สุดท้ายเราก็เลือกเป็นกางเกงนะคะ ดีมากเลยนะคะทุกคนไม่บางแล้วก็ทำมาจากผ้าคอตตอนนะคะ แล้วก็ลายสกรีนนะคือสวยมากจริงๆค่ะเขามีหลายสีหลายไซส์ด้วยนะคะทุกคนสีขาวสีดำแล้วก็มีหลายแบบด้วยแล้วแต่สไตล์ว่าใครชอบแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะปักพิกัดให้นะคะว่าเสื้อเนี่ยของแบรนด์อะไร